วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Ebay ตลาดวินเทจออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ห้าร้อยเหลือตัวละสิบหก ผมจะ bid ตอนสิบวินาทีสุดท้าย
สาม สองหนึ่ง สอง ศูนย์
จะได้เสื้อราคาถูกมาจากการ bid แบบเยอะมาก
สวัสดีครับชาวเปิดทุกคนวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Ebay ตลาดวินเทจออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วเราจะพาไปรู้จักการหาของ trick เล็กๆน้อยๆที่เราจะหาของได้ถูกเนี่ยทำยังไง
อืม จัดไปไปดูวิธีดีกว่า
เริ่มต้นเนี่ยมันจะมี search ตรงนี้ปุ่มนี้กด
อืม
search คุณอยากหาอะไรอะสมมติว่าคุณอยากหาเสื้อ ทรี ดี Emblem แล้วกัน
อ่ะเสื้อตีดี
ทรี ดี คุณก็ search ทรี ดี Emblem อ่ะปึ๊บ ทรี ดี ก็ขึ้นมาเต็มเลย
โอเคแล้วไงต่อ
แล้วมันจะมี trick อีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงเนี้ย best match
อือฮึ
best match คือมันจะเอาของที่แบบว่าเฮ้ยคุณสนใจอยู่แน่ๆแบบมันเอามาจาก history ที่คุณ search อะมันจะขึ้นมาก่อนเลย
อืม
แต่ trick ของผมคืออะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
ผมจะ search งี้เว้ยผมจะเอา newly list
ทำไม
newly list คือจะเอาคนที่เพิ่งโพสอะ
อืม
ในช่วงเวลาตอนเนี้ย
อือฮึ
อันไหนใหม่สุดแปลว่า
ก็คืออัปเดต
อัปเดตสุดแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่ของอะจะหลุดด้วยแบบคนแบบมาโพสแล้วแบบเอ้ยแล้วเราเห็นก่อนอะแล้วราคาไม่โอเคเราก็ซื้อได้เลย
อืม อืม โอเค
เออเราดูก่อนว่ามันเป็นประเภทการซื้อขายแบบไหน
อือฮึ
อย่างอันเนี้ย
มีกี่ประเภท
มันจะมี buy now
ใบนาวคือ อะไร
buy buy now คือซื้อเลยกดปุ๊บราคานี้ซื้อเลยรวมค่าช้อปปิ้งรวม
อืม
tax อะไรก็ว่าไปอ่ะ buy now เราก็กดตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บไอเนี่ย
อือฮึ
offer ที่กูบอก make offer สมมติเขาตั้งอยู่สองร้อยสิบ
อือฮึ
แล้วแบบไอ้เหี้ยเสื้อตัวเนี้ย
อือฮึ
สองร้อยสิบมันก็จะประมาณ หกพัน หกพันสามร้อย บาท
อือฮึ
ที่ไทยถือว่าเฮ้ยตัวนี้ถือว่าก็คือราคาไม่ได้แรงมากแต่ถ้าพ่อค้าเขาอยากได้เขาอาจจะไปทำต่อได้สักพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาอาจจะ make offer ไปกดอย่างเงี้ย
อือฮึ
จากสองร้อยสิบต่อเขาเหลือสักร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย
อ่า
เออแล้วคุณก็กด review offer ไป
รีวิว offer ไป
หรือ trick ของผมใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้แบบว่าอันนี้เป็น trick เลยนะเว้ย
อ่าทริคส่วนตัว
trick ส่วนตัว
ที่เคยใช้ที่เคยใช้ประจำ
เวลาผมจะ offer
อืม
ผมก็จะแบบ add message ไปด้วย I really love this beauty คือแบบว่าจะบอกว่าเอ้ยเรามองเรามองเสื้อตัวเนี้ยแบบ
อืม
เชี่ยมันสวยมากเราไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบแค่เสื้อธรรมดา
อืม
คนที่ขายเสื้อเขาเห็นค่าเหมือนเราอ่ะเขาอาจจะแบบเฮ้ยคนนี้แม่งมองเสื้อแบบด้วยความแบบชื่นชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็ชูใช้ประมาณนี้
อืม
this Is all I have
แทน อ๋อคือนี่คือทั้งหมดที่กูมีแล้ว
ทั้งหมดเงินทั้งหมดที่กูมีแล้วที่
ก็คือว่าถ้า
offer ไป
ถ้าแพงกว่านี้กูให้ไม่ไหวละ
ใช่ คือเนี้ยคือแบบทั้งหมดแล้วนะที่กูมีกับสำหรับเสื้อตัวนี้แบบที่อยากได้มากก็พิมพ์ประโยคประมาณนี้ไปถ้าคุยกับฝรั่งอะไรเงี้ยหรือว่าใครยังมีประโยคอะไรเด็ดๆก็
อ๋อ อืม ก็ลอง
ลองคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเผื่อแปลให้ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วกดรีวิวปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ส่งอีเมลไปให้เขา
โอเคอันนี้คือ make offer จบไปแล้ว
ปุ๊บ อืม
มีอีกอันหนึ่งไหม
อีกแบบหนึ่งมันก็จะเรียกว่า auction หรือประมูล
อ่าโอเค
อ่ะ อ่ะอย่างตัวนี้ดูตัวนี้เลย
เดี๋ยวหาอ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นช่องอย่างนี้
อย่างนี้ place bid นี่คือแปลว่า
place bid คือประมูลที่เท่าไหร่คือตอนนี้มันอยู่ที่
อ๋อโอเค
เก้าสิบสามเหรียญแล้วก็ place ไปนู่นนี่นั่น
อ๋อคือเราอยากได้ราคาเท่าไหร่
ใช่
ราคาที่อยากจะประมูล
ใช่ เท่าไหร่อะไรก็ว่าไป
แต่ประมูลเนี่ยมันจะไม่เหมือน buy it now หรือว่า make offer
ใช่
เพราะว่ามันมีเวลาใช่ไหม
ใช่ เวลามันก็จะบอกอยู่เนี่ย อีก หก วันหมดวันอาทิตย์ที่หกโมงเย็นหกนาที
อ่า
เราก็ต้องมาดูว่าเสื้อตัวไหนอะไรยังไง แต่ มันก็จะมี trick ในการ bid อีก
โอเค
แต่เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องนั้น เรื่องนั้นก็คือสำคัญมาก เพราะว่าผมอ่ะจะได้เสื้อราคาถูกมาจากการ bid แบบเยอะมาก
อืม
บ่อยครั้งมาก
อืม
แล้วเนี่ยมาบอกว่าผมมี trick ยังไง แล้ว trick อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าอ่ะมึงสนใจเสื้อ Harley ทรี ดี Emblem อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเฮ้ยมึงขี้เกียจ search หลาย ๆ รอบอะแล้วมึงสามารถทำให้ eBay อ่ะมันส่งอีเมลมาเตือนมึงเว้ยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมีคนใหม่อ่ะโพสเสื้อตัวนี้เว้ยโพสเสื้อที่มีคำว่า
อืม
ทรี ดี Emblem อยู่อ่ะโดยการคลิกตรงนี้ save
Save this search
save this search ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น we will send you an email ก็คือ
อ๋อ
ทุกครั้งที่มีคนโพสต์คำว่า ทรี ดี Emblem
มันก็
มันจะส่งอีเมลมาหากูเลย แล้วกูจะได้แบบปึ๊บเข้าไปดูเลยว่าตัวไหนหลุดไหม
ปึ๊บเลย
ถ้าหลุดปุ๊บกูกดได้เลยอันนี้ก็คือเป็น
กดได้เลย
trick ของกูเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้กูกำลังไล่เก็บ Red Hot อยู่
อือฮึ
กูก็มี list Red Hot กูอยู่
โอเค
โดยการเราเข้าไปดูได้ว่าไอ้ save search ของเรามันอยู่ตรงไหนก็คือ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ลงมา eBay เลื่อนลงมา save search ปึ๊บ
อือฮึ
เนี่ย กูมี list อะไรอยู่บ้าง ก็ดูดูดู
อือฮึ
เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไป view item
อือฮึ
เพื่อเข้าไปดู save search นั้น เสร็จแล้วทำไง เราดูอันที่ลงล่าสุด
อือฮึ
ปึ๊บ ว่าวันนี้มีของอะไรมาใหม่มั่งอ่ะ มีตัวนี้ มีนี่ มีนี่ที่อัปเดต แล้วทีเนี้ยดูดิ มันมีทั้ง ซี ดี มีทั้งอะไรเลย
อือฮึ
เราจะคัดยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยผม save search ว่า หนึ่งเก้าเก้าสอง Red Hot Chili Pepper
อือฮึ
ในการที่จะใช้ keyword พวกนี้สำคัญมากนะ
อือฮึ
สมมุติเราเจาะจงว่าเราอยากได้เสื้อตัวเนี้ย เราควรจะรู้ว่าเสื้อตัวนั้นอ่ะ
อืม
มันชื่ออัลบั้มอะไร
อืม
ปีอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราใส่ specific word อ่ะ มันจะได้เจอเลย
อือฮึ
ตอนนี้ผมกำลังอยากได้ตัวนี้อยู่
อือฮึ
เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมก็ไล่ดูไป อ่ะ มีคนขายนี่ห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย
อือฮะ
แต่ว่าผมทำไง ผมชอบ auction ครับ bid ผมก็จะดูว่ามีตัวไหนบ้าง
อืม
นี่ครับ สิบหก เหรียญ
อืม
จากตัวเท่าไหร่ สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย เหลือตัวละ สิบหก
อืม
แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจเฮ้ยทำไมราคาถูกจัง
เพราะว่ามัน เพราะว่าพอมันเป็น bid เนี่ยมันมีเวลาของมัน
ใช่ และเป้าหมายวันนี้ครับของผม ผมจะ bid เสื้อตัวเนี้ย ในราคาที่ไม่ถึงที่เขาขายกัน ก็คือตอนเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก
หมื่นห้าหมื่นหกพันบาท
หมื่นห้า หมื่นหกถึงสองหมื่นเลย ตัวเนี้ย หนึ่งเก้าเก้าสอง Red Hot Chili Pepper ตัวเนี้ย
อ๋อโอเค
แต่ก่อนที่คุณจะแบบตัดสินใจจะซื้อหรือ bid คุณต้องมาดูรายละเอียดก่อน ซึ่งพวกรายละเอียดเสื้ออย่างเงี้ยมันคือประสบการณ์อ่ะ คือเราบอกได้ไม่เยอะ
อืม
คือผมก็ต้องดูแบบสำหรับผมอ่ะถ้าซื้อมาเก็บเองผมจะดูป้ายก่อนเลย ว่าเอ้ยมีป้ายไหม
อืม
มีตำหนิอะไรไหมอะไรเงี้ย อย่างตัวเนี้ยผมดูมาแล้วแหละว่าเฮ้ยโอเคเลย
งั้นสมมติถ้าลูกเพจถามพี่ครับแล้ว eBay มีของปลอมไหมครับ
มี eBay มีของปลอมพูดได้เลย
อืม
อันนี้คือประสบการณ์ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันมีการคัดคนเหมือนกัน
อืม
คุณจะรู้ได้ไงว่าคนนี้แม่งน่าเชื่อถือแค่ไหน
อืม
เห็น seller seller information ไหม
อืม
seller information คือจะบอกว่าไอ้คนขายคนนี้ขายอะไรบ้าง
อืม
หรือขายอะไรมาแล้วบ้าง
อืม
เราสามารถกดเขาเข้าไปดูอ่ะ
อืม
กดอ่ะ view visit store ก็ได้ว่าคนนี้เขาขายของประเภทไหนอยู่
อืม
เนี่ยเขาก็ขายพวกเสื้อ อันนี้ก็มี Red Hot อีกตัวหนึ่ง
อืม
bid อยู่เหมือนกัน ประมูลเหมือนกัน ขายของแบบทั่วไป แต่เขาก็มี
อืม
Red Hot อยู่สองตัวอ่ะเราก็ดูรายละเอียดพวกนี้ แล้วเราที่สำคัญที่ผมจะดูจากพ่อค้าเลยว่าเขาน่าเชื่อถือแค่ไหนดู คือดูเรตติ้งเขา ตรงนี้มันจะ positive feedback
อืม
เก้าสิบเก้าจุดสาม
อืม
มีทำการซื้อขายมาหกร้อยกว่าครั้ง
อืม
ก็ถือว่าน่าเชื่อถืออยู่
อืม
เราแล้วเราสามารถเข้าไปอ่านคอมเมนต์เขาได้ด้วย เนี่ยเห็นปะ Good seller claim quick good experience อันนี้คือคนที่มาซื้อของเขาแล้วแบบว่าคอมเมนต์ให้เขา ก
อืม
็แปลว่าคนเนี้ยแม่งมีความน่าเชื่อถืออยู่
อืม
ในระดับหนึ่ง ประมาณนี้คือเราสามารถเช็คได้หมดเว้ย
อืม
คือเพิ่มความมั่นใจเข้าไป
แล้วเรื่องของชิปปิ้งล่ะ
ราคาแล้วแต่พ่อค้าเลย
อืม
ว่าเขาจะ ship ไทยไหม ship ที่ไหนไหม เราอยู่อเมริกาเราก็โชคดีหน่อยไง
อืม
ส่วนใหญ่มันจะ
อืม
ship มาอเมริกาหมดอะของ eBay
งั้นแสดงว่าบางทีเสื้อบางตัวก็คือราคาถูกแต่ค่าชิปปิ้งแพงบวกไปบวกมาก็อาจจะไม่คุ้ม
บางคนโดนโดน tax ด้วยนะ โดนภาษีที่ไทยด้วยนะ ซื้อของจาก eBay บางคนนะ
อืมอืมแล้วเรื่องของการ
เออ
return เสื้อ
อ่าก็ต้องดูด้วยว่าเขามีเขียนว่า return ไหม
ก็เป็นจุดหลักๆที่ควรต้องเช็คเหมือนกัน
ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมเรากดเราเลื่อนลงมาปุ๊บมี
อืม
description กับ shipping and payment ใช่ไหม
อืม
เลื่อนลงมาดู return policy
อืม
seller does not offer return แปลว่าคนเนี้ยซื้อแล้วห้ามคืน
ส่วนใหญ่ของวินเทจก็ไม่ค่อยให้รับไม่ค่อยรับ return กัน
ไม่ค่อยไม่ค่อย ยกเว้นจะเป็นร้านแบบที่ใหญ่ๆ ร้านญี่ปุ่นอะแต่เขาขายแพงมากไง
อืม
แต่งั้นอะเขาเขาชัวร์อยู่แล้วเขาเลยขายแพงได้
อืม อืม
เออ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว วันนี้แหละผมจะ bid เสื้อตัวเนี้ยแต่ว่ามันจบพรุ่งนี้
ตัวเนี้ย อือฮึ อ๋องั้นก็อาจจะใส่ราคาวันนี้ไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่
เพราะว่าอะไร
อันนี้เป็นทริคที่กำลังจะบอกแล้วนะ
อือฮึ โอเค
วิธี bid ยังไงให้ได้ของถูกแล้วก็ได้ของมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้
อือฮึ อืม โอเค
ตอนแรกนะเข้ามาปุ๊บเราเห็นเลยว่าแม่ง bid
มีสิบสองบิต
สิบสอง bid คืออะไรคือ bid ไปสิบสองครั้งแล้ว
อืม อือฮึ
จากคนทั้งหมด bidder หกคนแปลว่าตอนนี้เรารู้ผู้เข้าแข่งขันเราแล้วเว้ย
อือฮึ อืม
มีหกคน
อือฮึ
นี่กูวิเคราะห์เองนะนี่ทริคนี้คือแบบไม่ได้ไปดูที่ไหนมานี่กูวิเคราะห์ของกูเองนะ
อืม อ่า
คือตอนนี้มีการ bid ไปสิบสองครั้งกูก็ดูไว้ว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันมันมันแน่แค่ไหนวะ
อืม
โดยการดูเรตติ้งเว้ย
อือฮึ
กูดูเนี่ยหกร้อย เจ็ดร้อย ร้อย ร้อยแต่คนสุดท้ายเนี่ยกดไป หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เรตติ้ง
อืม
เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคนเนี้ยอยู่ในวงการ eBay มานาน
อืม
แล้วตอนนี้แม่งอยู่ข้างบนสุดด้วยและกูเชื่อว่าคนเนี้ยรู้ราคาเสื้อแน่นอน
อ่าฮะ
กูก็จะแบบทิ้งไว้ก่อน
อือฮึ
กูจะไม่ bid เลยนะวันนี้นะเวลานี้ที่กูเจอเสื้อ
อือฮึ อือฮึ
เวลาที่ผมจะ bid เสื้อจริงๆนะผมจะ bid ตอนสิบวินาทีสุดท้ายเท่านั้น
สิบวินาทีสุดท้าย
ใช่
ทันเหรอวะ
ก็พอนับถอยหลังเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ผม bid แล้วกันว่ามันจะทันหรือไม่ทันหรือยังไงค่อยมาลุ้นกันพร้อมกันเลย
อืม โอเค ได้
แต่ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมยังไม่ bid เลยเพราะว่าผมไม่อยากให้กระต่ายตื่นตูม
อืมเพราะฉะนั้นมีคนที่เป็นเหมือนมึงก็เยอะเหมือนกันนะ
คือ มีเป็นเหมือนกูเยอะ
ก็คือคนที่แบบว่าอาจจะอยู่ในมุมมืดไปก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาในสิบวิสุดท้ายสู้กันในสิบวิสุดท้าย
ใช่ ใส่ด้วย เยอะ ใช่เพราะฉะนั้นน่ะคุณควรจะมีราคาในใจคุณไว้เลย
อืม
ว่าแบบเสื้อตัวเนี้ยถ้าคุณซื้อในราคาเท่านี้แล้วคุณสามารถยิ้มกับมันได้
อืมอืม
คือจบแล้วแต่ถ้าคุณพลาดอ่ะก็แปลว่ามันเกินราคาที่คุณคิดอ่ะคุณซื้อมาคุณอาจจะเสียใจก็ได้
อืม อืม
เอออันเนี้ยมันก็จะเป็นทริคของกูในการดูผู้ที่มา bid แข่งกับกู
อืมงั้นราคาในใจมึงคือเท่าไหร่
ไม่บอกดีกว่าแล้วค่อยมาดูวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่ากูจะมีเทคนิคอะไรเพราะกูต้องดูอีกว่าคน
อ๋อโอเค
bid แม่งเยอะขึ้นไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหมมีใครมา
อืม
bid เพิ่มบ้างอะไรเงี้ย
โอเคตามนั้น
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวันเวลาใกล้ bid อีกทีนะ
อืมได้ก็คือพรุ่งนี้ไง
ใช่
ไป
มาใกล้ถึงเวลาที่เราจะปิดตัวนั้นแล้ว
อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าวิธีนั้นอะที่ตั้มได้สอนไปอะมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
เออ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงแล้วตอนนี้เหลืออยู่สามนาทีสามถึงสี่นาที
สามนาทีเออธนาคารคือตอนนี้คือไป แปดสิบจุดเจ็ดแปด แล้วมีคนบิดอยู่สิบเอ็ดคนรวมกูด้วย
โอเค
สามนาทีสุดท้าย
สามนาทีสุดท้าย มึงเอางี้ป่ะ มึงคิดว่ามึงจะชนะไหม
ถ้ากูใส่ราคาในใจกูอ่ะ กูอาจจะชนะ
อืม
คิดดูนะฮะ ถ้าสมมติกูชนะ กูสามารถทำเงินภายในแบบ
อืม
ถ้าซื้อตัวนี้ได้ในราคาที่กูตั้งใจ กูสามารถขายทำเงินได้ในราคาแบบ เกือบหมื่น
เกือบหมื่นบาทเลยเหรอ
เกือบหมื่นบาท เพราะว่าราคาตลาดตัวนี้มันวิ่งอยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกแล้วถ้ากูซื้อมาหกพันกูก็ได้หมื่นหนึ่งถูกไหม
เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าหมื่นห้าหมื่นหกจะขายออกเลยนะแต่คือคนที่เขาเล่นกันสภาพแบบเนี้ยประมาณนั้นได้อยู่หมื่นห้า
อืม ก็เรียกว่าสิบวิเปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนชีวิต
สิบวิหมื่นอย่างนี้ไหม
สิบวิหมื่นสิบวิทำเงินใน
สิบ
eBay หนึ่งหมื่นบาท เต้นว่ะ
ถ้าได้นี่แจกลูกเพจเลยปะ
กูซื้อมาเก็บ
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
นี่คือราคาที่กูจะ
อืม เขียนไว้เลย เขียนไว้เลย
ใส่ไว้
ใส่ไว้ก่อน กูเชื่อว่าในสิบวิอ่ะก็มีคนแบบ
ใส่
ตั้งตารอเหมือนกัน
เผลอๆแม่งใส่ห้าวิสุดท้ายสามวิสุดท้ายก็มี
เออ เรามาดูกันนะครับว่าตั้มจะชนะการบิดครั้งนี้หรือเปล่า
ไปไหน
ไม่ลุ้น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 นี้
หนาลุ้นเหรอ สิบห้าสิบวิสุดท้าย
โอ้ยสิบวิหมื่นบาท
สิบวิหมื่นบาท
เออ
พอแล้ว
ป้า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 
กูว่าของ
ให้พรมึงละกูให้พรมึงแล้ว
กูว่าของกูหลุดไปแล้ว
โอ้ยยี่สิบห้าวิสุดท้าย
โอ้โห
เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ไอ้ตั้ม
กด ตอนนี้อยู่ที่ร้อยหกแปด
ร้อยหกแปดตั้มร้อยหกแปดเอาไง
กูไม่ใส่แล้วกูไม่ใส่แล้วกูไม่ใส่แล้วสี่สาม
ไม่ใช่แล้วพอละ สอง
ร้อยสอง
หนึ่ง ศูนย์ Yes!
ชนะเหรอวะ ชนะ
ไอ้สัส เป็นไง
จบที่ร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์มึงคำนวณดิ โทรศัพท์อยู่นี่นะผมห้าพันเจ็ด
ตอนนี้เราได้เสื้อตัวนี้มาแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ได้
วิธีนี้มันใช้ได้จริงๆนะเว้ย ลองลองดู ลองไปลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าราคาเสื้อตัวนี้จริงๆมันเท่าไหร่
โอเค ไป
อ่ะตัวนี้ร้านญี่ปุ่นนะครับ
อ่าฮะ
ขายอยู่ห้าร้อยกว่าเหรียญ
ซึ่งเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ก็หมื่นห้า
หมื่นห้าพันบาท
นี่ตัวนี้เห็นไหม
อ่า
สี่ร้อยแปดสิบสามสี่สาม
เดี๋ยวเราสี่ร้อยสามสิบแปด
ก็หมื่นสองหมื่นสาม
อืม
หมื่นสามประมาณนั้นอ่ะนี่ก็หกร้อยก็หมื่นเจ็ดหมื่นหกหมื่นเจ็ด
งั้นจริงๆแล้ว average มันอยู่ประมาณ
หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นหกประมาณเนี้ยสภาพ
อ่ะหมื่นสี่หมื่นห้าแต่มึงได้มาแต่มึงได้มาในราคา
ห้าพันเจ็ดร้อยบาท ซีดอีกแล้ว
สรุปนะครับ วิธีนี้ก็ถือว่า work นะ work ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะว่าคุณจะ bid ชนะ
อืม
มันก็อาจจะมีชนะมีแพ้แต่ก็ถือว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ใช่ ใช่
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี เออก็ฝากไว้แค่นี้ดีกว่า
ก็คือเป็น trick อะเป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆ
อืม
คือมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่เราจะหาของ
อืม
เพราะตอนนี้ร้านมันก็ปิดเขาก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกกัน เพราะที่อเมริกามันค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้ว อีกรอบหนึ่งโควิดมันกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งดังนั้น
อืม มันเหมือนว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อ่ะ
เออ
ก็คือถ้าเราออกไปข้างนอกไม่ได้ เราก็ต้องหาของออนไลน์ ถ้าใครรู้จักวิธีหาของออนไลน์ที่เก่ง มันก็อาจจะสร้างรายได้ให้คุณก็ได้
ใช่ ก็นั่นแหละครับ งั้นจบแค่นี้ ตอนนี้ดีใจมาก แล้วก็ถ้าใครมี Red Hot ลายไหน ปีเก่าๆ อยากปล่อยติดต่อมาได้เลย
อือฮึ
เก็บไว้อยู่ เก็บอยู่ครับ เก็บ Red Hot อยู่ช่วงนี้
แล้วถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ Ebay นี่พิมพ์เข้ามาถามได้ปะ
ได้ดิ
ถ้าใครชอบดูการ
ได้
bid เสื้อของพวกเราอะครับ
ได้
ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ว่า เฮ้ยพี่ผมอยากดูพี่ bid อีกว่ะงั้นก็อย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อยากถามอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็คำถามทิ้งคำถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้า ขอบคุณครับ
ครับ
จบ